ตัวนี้เล่นอย่างมันเลย <laughs> อย่างจวดนะครับ โอเคครับผม120 เซนนะครับเปลี่ยนปีกใหม่นะตัวนี้ ตัวนี้เล่นโคตรมันเลยนะ เดี๋ยวผมไปถ่ายด้านหน้าให้ดูนะครับ อันนี้ผมมาลองอีกสนามหนึ่งนะครับ รู้สึกว่ามาฝั่งนี้ลมมันดีกว่านะครับ อันนี้ผมปล่อยใกล้ๆนะปล่อยพอได้ลองนะครับลองสู้ลมลองเทสนะครับ เปลี่ยนปีกใหม่นี่คืออย่างดีเลยนะตัวนี้นะ ส่วนสะพายไม่ต้องใส่นะครับสมดุลดีมากนะครับ จริงๆตัวนี้เนี่ยมันแอบเบาหัวไปนิดนึงนะครับ แต่ว่า อาศัยว่า ใส่เล่นสนุกนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบนี่ก็คือเราใส่ดินน้ำมันนิดนึงตรงหัวได้นะครับ ส่วนสะพายไม่ต้องนะครับ ผมปล่อยสั้นนะครับตรงนี้ กลัวยาวแล้วมันไปถึงต้นไม้นะก็เลย เอาแค่ให้มันลงสนามนะครับ ลมมันกระโชกนะครับ ผมต้องคอยอยู่ประจำเชือกไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่า ต้นไม้มันเยอะนะครับ ต้องคอยดูใกล้ๆนะครับปล่อยยาวก็กลัวนะครับ แสงนะครับ พอดีมัน5 โมงแล้วนะตอนนี้นะครับ ตัวนี้เล่นมันมากนะผมลองเล่นดูมันมากเลย ส่วนสะพายไม่ใส่ด้วยนะตัวนี้ แต่ติดอย่างเดียวเหมือนตัวกลางอ่ะมันติดหัวอ่อนไปหน่อยนะครับไม้อ่อนไปนิดนึง ตอนแรกเอาไปเล่นตรงสนามดินแดง ปีกมันแข็งไปนะครับผมก็เลยเหลาปีกคู่ใหม่เลยนะ ลมเริ่มเบาแล้วนะครับ ให้มันนวดไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ แม่มันจริงนะตัวนี้นะสุดยอดเลย ไม่รู้ว่าถึงยอดไม้หรือเปล่านะ เชือกผม ปล่อยใกล้ๆเองนะ รู้สึกว่ามาลองสนามเนี่ยมันดิน มันไม่ไกลนะแต่ว่ารู้สึกว่าลมมันดีกว่าว่ะ ลองสังเกตหลายที่แล้วนะครับ ลมฝั่งนู้นมันใกล้ใบพัดเกินไปนะครับมันแปลกๆครับลมแปลกๆอันนี้ลมเริ่มหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามันลงเดี๋ยวก็ จบคลิปเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะ perfect เลยนะครับมันด้วยนะ อย่างมันเลย ถ้าสมมุติมันเป็นปีกเก่าเนี่ย มันไม่ขึ้นแล้วนะครับอันนี้ปีกใหม่แล้วแบบ อ่อนกำลังดีนะครับไม่แข็งมากแล้วก็ไม่อ่อนเกินนะครับ น้ำหนักนี้ติดเบาหัวไปนิดนึงนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมก็เอาลงที่เรียบร้อยนะครับ ค้างตรงกิ่งๆนิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับ นี่ให้ดูนะครับ อันนี้คือผมเหลาไหมนะเนี่ยจะให้ระวังแค่ เล่นระวังหัวนิดนึงก็คือไม้มันเล็กนะครับผมไม่ ติด ไม้เล็กไปนิดนึงน่าจะใหญ่กว่านี้สักนิดนึงจะดีนะครับแต่ว่าไม่ถึงว่ามีผลอะไรนะก็คือมันเล็กแต่แข็งนะครับแต่ว่าเวลาลงเนี่ยหัวมันอ่อนนะครับ ต้องระวังจังหวะลงนิดนึงนะครับอันนี้เป็นปีกใหม่นะครับปีกเหลาใหม่เลยนะไม่ใช่ปีกเดิมแล้วเหลาออกนะอันนี้ผมเหลาใหม่เลย นะครับทรงก็ยังเป็นแหลมอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะมีความอ่อนอยู่ช่วงนี้ด้วยนะครับ นี่คือทรงที่ผม จะทำนะครับทรงใหม่เลยนะครับ จะให้มันมีความเคิร์ฟความโค้งด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสัดส่วนขาที่เราไม่ได้ขายาวมากนะครับขาปกติแล้วก็เน้นกว้างนะครับ สัดส่วนนี้โอเคมากเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับอย่างลั่นเลย อยากเก็บไว้เล่นเองมากเลยนะผมติดใจมากเลยนะมันเล่นสนุกมากเลยนะ โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจอกันนะครับอันนี้สาเหตุที่ผมจะติดสีชมพูนี่คือ ปกติอะสีเนี่ยมันจะอยู่ติดกันนั่นแหละนะครับ ผมเหลาปีกใหม่ทีเนี้ยมันติดลายเดิมไม่ได้เพราะว่าปีกใหม่เนี่ยมันมีความโค้งตรงนี้นะครับปีกเก่าเนี่ยมันแหลมมานี่นะครับ แหลมเข้ามาผมเลยต้องตัดตรงนี้ปุ๊บติดสีชมพูนะครับอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ